ครับวันนี้เรา จะมาดู จุลินทรีย์กินพัดที่กำลังจะเอา ไปให้เกษตรกรที่จองไว้ในเดือน มีนานะครับ ได้ใช้ ตอนนี้ ทดลองขยายเชื้อให้ดูนะครับว่า มัน เชื้อมีตัวแข็งแรงดีไหมนะครับนี่ครับ ผลจากที่ เราขยายเชื้อมาประมาณ3วัน นะครับ เชื้อออกเต็มที่ดีนะครับรุ่นนี้ พร้อมที่ จะส่งถึงมือเกษตรกรที่จองไว้นะครับ ครั้งนี้ก็จะได้ไม่มากนะครับได้แค่50กิโลนะครับ สั่งมาแค่50กิโลแล้วก็ จะเริ่มออกเดือนมีนาคมนะครับ นี่ครับเชื้อต่างๆสีเขียวๆนี่ก็จะเป็นไตรโคเดอร์มานะฮะ ไตรโคเดอร์มาก็เป็นเชื้อรา ที่ สามารถ เข้าไปกำจัด เชื้อราฟูซาเรียมนะฮะ ที่ก่อปัญหาโรคพืช ทำให้พืชเหี่ยวแห้งตายนะครับรากเน่าหรือรากแห้งนะ นี่ฮะ เชื้อราพวก ไตรโคเดอร์มาจะไปดำเนินการจัดการ กับพวกฟูซาเรียมได้นะครับ แล้วก็จุลินทรีย์สายพันธุ์ต่างๆอีก 4-5 สายพันธุ์ที่อยู่ในนี้นะ เนี่ยรูปร่างลักษณะมันก็จะแตกต่างกัน แต่มีหน้าที่ กันคนละอย่างนะครับ ในกินพัดจะรวม จุลินทรีย์หลายๆสายพันธุ์อยู่ข้างในนะครับ แต่ละสายพันธุ์ก็แบ่ง ลักษณะออกมาเป็นการทำงานนะครับ บางสายพันธุ์ก็จะไป สร้าง เอนไซม์ให้หมวกราก เป็นอาหารของรากนะทำให้รากแข็งแรงนะ ชอนชัยดินได้ดีนะ บางสายพันธุ์ก็ จะไปฆ่า เชื้อราที่ไม่ดีที่เป็นศัตรูของพืชนะ รวมทั้งไส้เดือนฝอยนะครับ พวกนี้ เชื้อราพวกนี้จะไปจับพวกนี้ไส้เดือนฝอยกินนะครับ ก็จะทำให้ เชื้อเนี่ย เชื้อราต่างๆเนี่ยไม่สามารถทำอันตรายพืชได้นะครับก็ทำให้พืชดูดกินอาหารได้สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ในเมื่อพืชแข็งแรงก็จะ ต่อสู้กับโรค กับแมลงด้วยตัวเองได้นะครับ นี่ครับ เชื้อบางตัวก็จะเป็น โปรโตซัวนะ ที่จะไป ย่อยสลายพวกซางข้าวตอข้าวหรือซากพืชซากสัตว์ที่เน่า อยู่ในดินเนี่ย ถ้าในท้องนาเนี่ยมันก็จะก่อให้เกิดแก๊สไข่เน่านะครับ นี่ฮะเชื้อราพวกนี้จะไปทำลาย โครงสร้างของพวก ดินที่เสียนะครับดินเป็นกรด นะครับดิน เป็นดาน ไม่มีธาตุอาหาร ธาตุอาหารไม่เคลื่อนที่อะไรพวกนี้จุลินทรีย์พวกนี้จะช่วยได้มากนะครับ ในนาข้าวนี่ ต่อไป ซังข้าวตอข้าวก็ไม่ต้องเผานะครับ เอาน้ำใส่ไปพร้อมกับจุลินทรีย์เลย <coughs> ใช้เวลาประมาณ 10-15 วันย่อยมาเป็นแป้งหมดนะครับ รวมทั้ง แก๊สไข่เน่าก็จะไม่มีนะฮะทำให้พืชเนี่ยรากแข็งแรงต้นข้าวรากแข็งแรง รากใหญ่ยาวนะ ก็จะทำให้ ต้นเนี่ยสมบูรณ์ไปด้วยนะผลผลิตก็ดี